ข่าวสารรอบรั้วเมืองไทยในวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปดูทางด้านการทำหน้าที่ของประธานกรรมาธิการการฟอกเงินนะคะ ที่ท่านได้นั้นมีการติดตามคดีสโมสรฟุตบอลนครศรียูไนเต็ดค่ะ ที่โยงกับเรื่องราวของเว็บพนันนะคะชี้ว่าคดีนี้เนี่ยต้องตอบสังคมได้ด้วยความโปร่งใสค่ะ นายเลิศศักดิ์พัฒนชัยกุลประธานกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินและยาเสพติดสภาผู้แทนราษฎรจัดประชุมเพื่อติดตามข้อเท็จจริงกรณีอดีตประธานสโมสรฟุตบอลนครศรียูไนเต็ดซึ่งถูกกล่าวหาว่ามีความเชื่อมโยงกับขบวนการการฟอกเงินจากเครือข่ายเว็บไซต์พนันออนไลน์และปรากฏข้อสังเกตเกี่ยวกับคำสั่งไม่ฟ้องของอัยการทั้งที่ตำรวจมีความเห็นสั่งฟ้องอย่างชัดเจนนะคะ โดยที่ประชุมค่ะย้ำว่ากรณีนี้มีความอ่อนไหวต่อความรู้สึกของสังคมเพราะเป็นหนึ่งในคดีที่ประชาชนจับตาทั้งในเรื่องของความชัดเจนของพยานหลักฐานเส้นทางการเงินและการอายัดทรัพย์สินที่ควรดำเนินการตามอำนาจหน้าที่โดยที่ไม่มีอคติค่ะเมื่อเทียบกับคดีนครศรียูไนเต็ดกับลำพูนวอริเออร์แล้วจะเห็นว่าเหตุใดคดีหนึ่งอายัดทรัพย์600ล้านแต่อีกคดีหนึ่งนะคะกับนิ่งสนิทค่ะ โดยคดีที่อดีตประธานสโมสรลำพูนวอริเออร์นั้นพบการดำเนินการยึดและอายัดทรัพย์สินนะคะกว่า221รายการรวมมูลค่ากว่าโหเยอะเลยนะคะคุณผู้ชมคะ671 กว่าล้านบาทนะคะซึ่งทางเจ้าหน้าที่ปปงนั้นได้มีการดำเนินการอย่างเข้มข้นอย่างต่อเนื่องขณะที่คดีของอดีตประธานสโมสรนครศรียูไนเต็ดแม้จะมีพฤติการเชื่อมโยงกับเว็บพนันในลักษณะคล้ายกันแต่กลับไม่มีการอายัดทรัพย์หรือความคืบหน้าทางกฎหมายที่ชัดเจนโดยการประชุมกรรมาธิการในครั้งนี้ได้มีผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลอย่างละเอียด ทางด้านนายเลิศศักดิ์พัฒนชัยกุลประธานคณะกรรมาธิการท่านเองก็ออกมากล่าวนะคะว่าแม้นว่าจะยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนโดยเฉพาะประเด็นสำคัญของการประชุมคือความไม่เห็นฟ้องของอัยการซึ่งขัดแย้งกับความเห็นของพนักงานสอบสวนที่เห็นควรสั่งฟ้องผู้ต้องหาอาจทำให้เกิดความเคลือบแคลงใจในกระบวนการพิจารณาคดีโดยกรรมาธิการนั้นยังคงยึดหลักโปร่งใสตรวจสอบอย่างสร้างสรรค์ยืนหยัดข้างประชาชนจะไม่ปล่อยให้คดีสำคัญที่มีผลกระทบต่อความศรัทธาของประชาชนนั้นเงียบหายไปค่ะ ต่อกันที่